เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือว่าฟังเพลงกำลังฟินๆ ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติราคา สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ด้วย คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา แอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือว่าใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ครับ
สำหรับ
สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ที่อยู่บนหน้าจอนี้ และพิเศษสำหรับคนที่มาเจอจากช่อง แมนยู อัปเดต ก็ลุ้นรับเงินรางวัล ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ และสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ รับประกันมาจากช่อง แมนยู อัปเดต ว่าได้ชัวร์ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม วันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องราวของเจดอนซันโชปีกตัวปัญหาของทีมครับ ที่ตอนนี้กำลังเล่นแบบยืมตัวกับเชลซี ซึ่งหลังจากจบซีซั่นนี้ทีมสิงห์บลูนะต้องจ่ายเงินซื้อขาดดาวเตะรายนี้ไปร่วมทีม ด้วยค่าตัวจำนวน ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ตามข้อตกลงที่ทำไว้กับแมนยูไนเต็ดในซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนะครับก็ยังมีรายงานออกมาเรื่อยๆว่าเชลซียังไม่ค่อยพอใจผลงานของซันโชเท่าไหร่ และก็เตรียมจะจ่ายค่าปรับจำนวน ห้า ล้านปอนด์ให้กับแมนยูไนเต็ดแทนการคว้ามาร่วมทีมแบบถาวร อย่างไรก็ตามครับก็ดูเหมือนว่าเจดอนซันโชยังคงเนื้อหอมเมื่อมีรายงานจากสื่อฝั่งเยอรมันอย่างบิลครับได้ออกมาเปิดเผยว่าทีมห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนสนใจดึงตัวเจดอนซันโชไปร่วมทีม หากว่าเชลซีตัดสินใจจะไม่ซื้อขาด เดี๋ยวพวกเขานะครับต้องการดาวเตะรายนี้ไปเล่นแทนฟลอเรนเวิร์สที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับทีมเสือใต้บาเยิร์นหลังจบซีซั่นนี้ ซึ่งตามรายงานเสริมครับก็ยืนยันว่าเลเวอร์คูเซนจะเริ่มเจรจาโดยด่วนทันทีเมื่อทีมสิงห์บลูตัดสินใจจะส่งนักเตะคืนมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราทางนี้สำหรับผลงานของเจดอนซันโชในการย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเชลซีนะครับถือว่าไม่ขี้เหร่เลย เมื่อเจ้าตัวครับยิงได้ สี่ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จาก สี่สิบ เกมในทุกรายการให้กับทัพสิงห์บลูเชลซีครับ เราไปต่อกันที่เรื่องวุ่นๆของอันโตนี่นะครับกับอนาคตของเขาหลังจบซีซั่นนี้ ที่เอาเข้าจริงถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะโชว์ฟอร์มได้แบบสุดยอดออกมาตลอดการยืมตัวกับเรอัลเบติสในสเปน แต่ทว่าจนถึงตอนนี้ครับก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะมีทีมไหนบ้างยอมทุ่มข้อเสนอเพื่อดึงตัวเขาไปร่วมทีม แม้กระทั่งเรอัลเบติสที่ขนาดประธานสโมสรยังแย้มว่าพวกเขานะต้องการจะยืมตัวอันโตนี่ใช้งานต่ออีกปีมากกว่าทั้งนี้ครับตามรายงานของทางจูฟไลท์สื่อสายยูเว่นะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าทีมเบียงโคเนรี่ของพวกเขานะก็มีความสนใจอยากจะได้ตัวปีกวัยยี่สิบสี่ปีรายนี้เข้าร่วมทีมเช่นกัน และทางยูเวนตุสนะก็จับตาดูผลงานของอันโตนี่มาได้พักใหญ่แล้ว และก็เคยมีข่าวสนใจยืมตัวดาวเตะรายนี้มาเล่นที่อิตาลีเช่นกันครับ ก่อนจะเป็นเรอัลเบติสได้ตัวไปร่วมทีมแทน แต่กับในฝั่งของยูเวนตุสครับพวกเขาเองก็ไม่พร้อมจะจ่ายค่าตัวจำนวน สาม สิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรสำหรับการคว้าตัวแอนโทนีมาร่วมทีมตามความต้องการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เช่นกัน ในขณะที่สื่อฝั่งสเปนที่เล่นข่าวแรงมากว่าแอตเลติโกมาดริดพร้อมจะทุ่มข้อเสนอดึงแอนโทนีไปเล่นด้วยนั้น ตรงนี้ครับก็ยังไม่มีความชัดเจนมากนัก และฝั่งทัพราหมีก็ยังมองตัวเลือกอื่นในตำแหน่งนี้ไว้อีกหลายคนเลยครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของรูเบน อาโมริมกุนซือของทีมครับที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจว่าหากผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังผ่านพ้นตลาดซัมเมอร์นี้และยังเริ่มต้นได้ไม่ดีตามที่หลายๆฝ่ายคาดหวังอาจถึงเวลาที่เขาต้องก้าวลงจากตำแหน่งและก็ให้คนอื่นเข้ามาคุมทัพปีศาจแดงแทนเพราะว่าเขาเองก็พยายามทำหน้าที่ตัวเองเต็มที่แล้วครับดีกับเรื่องนี้รูเบน อาโมริมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ใครก็ตามที่คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอยู่อันดับที่ สิบหก ในลีกถือว่าเป็นเรื่องน่าอายและก็ยากจะยอมรับได้ผมกำลังพูดถึงตัวเองนะพูดถึงวัฒนธรรมของสโมสรและก็วัฒนธรรมของทีมเราต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้มันเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยล่ะเราต้องมีช่วงซัมเมอร์ที่แข็งแกร่งด้วยเราต้องได้นักเตะที่เราต้องการจริงๆเราต้องใช้ความกล้าหาญเพราะว่าซีซั่นหน้าเราจะไม่เป็นแบบนี้อีกเด็ดขาดแต่หากว่าในซีซั่นหน้าเรายังเริ่มต้นด้วยฟอร์มแบบนี้และในสโมสรยังมีความรู้สึกแบบเดิมผมก็คิดว่าผมควรจะเปิดพื้นที่ให้กับคนกลุ่มอื่นเข้ามาแทนที่ผมจะดีกว่าเราแค่ก็ต้องยอมรับมัน หลังจากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ยอมรับว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดหลายๆคนดูขาดความกระหายในเกมไปซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าอันดับในตารางคะแนนไม่ได้ส่งผลใดๆกับทีมแล้วโดยต่อเรื่องนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ออกมาชี้แจงว่า ผมรู้สึกว่าเราพยายามทำทุกอย่างด้วยขาดความกระหายทั้งการป้องกันและก็การโจมตีกรอบเขตโทษคู่แข่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากมากๆสำหรับผมปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือความรู้สึกที่ว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอันดับได้แล้วและผลงานแบบนี้ก็คือเรื่องที่โอเคสำหรับพวกเขา อะไรแบบนี้มันทำให้เรากำลังเสียความรู้สึกของการเป็นทีมใหญ่ไปการแพ้เกมในบ้านมันควรจะเหมือนวันสิ้นโลกด้วยซ้ำการเสียความกลัวแบบนั้นคือเรื่องอันตรายที่สุดที่เกิดขึ้นได้ในสโมสรใหญ่แบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกคนกำลังคิดเกี่ยวกับนัดชิงยูโรปาลีกแต่นั่นคือปัญหาเล็กน้อยที่สุดของเราแบบห่างไกลเลยล่ะเรามีเรื่องใหญ่กว่านั้นก็คือต้องคิดอย่างจริงจังเราต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้นเราต้องรู้ว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเหมือนการไปดวงจันทร์ให้ได้ ในเกมกับสเปอร์แล้วผมไม่กังวลเลยนะในนัดชิงผมเชื่อว่าลูกทีมของผมเนี่ยจะโฟกัสอย่างเต็มที่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดระหว่างการได้เล่นกับไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกปีหน้าที่มันดีต่อทีมเราที่สุด เรามาต่อกับที่เรื่องอาการบาดเจ็บของเลนี่โยโรกองหลังวัย สิบเก้า ปีของทีมนะครับที่ได้รับมาในเกมลีกกับเวสต์แฮมเมื่อวานนี้ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามทันทีในนาทีที่ ห้าสิบสอง ของเกมและก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงไปเล่นแทนทั้งนี้ครับกับอาการบาดเจ็บดังกล่าวก็ถือว่าน่ากังวลไม่น้อยเพราะว่าอีกราวๆสิบวัน ก็จะถึงเกมนัดชิงยูโรปาลีกซึ่งแมนยูไนเต็ดก็ตั้งความหวังไว้กับรายการนี้สูงมากและเลนี่โยโรเองก็เป็นกองหลังคนสำคัญของทีมไปแล้วช่วงท้ายซีซั่นนี้ครับดูต่ออาการบาดเจ็บดังกล่าวครับหลังเกมแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวโดยสตีเฟนเดลสตันสายข่าวของสื่อท้องถิ่นเจ้านี้ครับได้เก็บภาพขณะเจ้าตัวกำลังเดินทางกลับไปยังสโมสรซึ่งปรากฏว่าเลนี่โยโรเหมือนจะแค่เดินกระเพกและก็ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันหรือว่าเครื่องป้องกันเท้าใดๆในการช่วยเดินซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีเล็กๆของทีมครับที่ว่าเจ้าตัวอาจจะเจ็บไม่หนักส่วนทางด้านบทสัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมที่มีต่อการบาดเจ็บดังกล่าวของเลนี่โยโรนั้นเจ้าตัวก็ยังตอบไม่ได้นะครับและก็น่าจะต้องใช้เวลาตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งแต่ก็คาดว่าจะไม่หนักหนามากนักด้วยกับเรื่องนี้ครับรูเบน อโมริมได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ใน หนึ่งถึงสอง วันนี้เราจะมีการประเมินอาการของเลนี่โยโรอีกทีเขารู้สึกเจ็บนิดหน่อยแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นแค่อาการเล็กน้อยนะเขาเคยมีปัญหานี้ตั้งแต่ตอนต้นซีซั่นแล้วและเราหวังว่าจะไม่ร้ายแรงเกินไปผมยังไม่อยากจะพูดอะไรมากแต่ก็ขอให้เขาไม่เป็นอะไรมากนะเพราะว่าเขาเนี่ยสำคัญต่อเรามากจริงๆทั้งนี้สำหรับปัญหาในแผงเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีต่อการบาดเจ็บในตอนนี้นะครับก็มีด้วยกันถึงสี่รายประกอบไปด้วยลิซันโดรมาร์ติเนสที่ปิดเทอมยาวไปก่อนเพื่อนโซมาไทส์เดลิกดิเอโกดาโลและก็เอเดนแฮฟเวนยังคงต้องรอตรวจเช็คความฟิตอีกครั้งครับว่าจะกลับมาช่วยทีมได้ทันหรือไม่สำหรับเกมนัดชิงกับสเปอร์ในศึกยูโรปาลีก เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมครับที่เจ้าตัวได้แต่ส่ายหัวกับผลการแข่งขันในลีกเกมล่าสุดที่พ่ายต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดคาบ้านแบบน่าผิดหวังโดยที่บรูโน่นะครับก็ยืนยันว่าทีมต้องให้ความสำคัญกับทุกเกมที่ลงเล่นไม่ใช่แค่โฟกัสในยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก่อนจะติงเกมรุกของทีมครับว่าเมื่อมีโอกาสก็ควรจะต้องทำให้ได้ด้วยหลังพลาดโอกาสสำคัญไปหลายต่อหลายครั้งในหลายเกมหลังครับโดยต่อเรื่องนี้บรูโน่ แฟร์นันเดสได้ให้สัมภาษณ์ว่า เราสร้างโอกาสที่มากมายในแต่ละเกมและก็รวมถึงเกมนี้ด้วยแต่มันก็ยังไม่ดีพอเราต้องเปลี่ยนโอกาสของเราให้เป็นประตูให้ได้วันนี้เป็นวันที่น่าหงุดหงิดเพราะเราทำสิ่งนั้นไม่ได้เราต้องแข็งแกร่งกว่านี้และกระตือรือร้นที่จะทำประตูและก็เอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษให้มากขึ้นหากคุณสร้างโอกาสได้คุณก็ต้องพยายามฝังมันเข้าไปในปากประตูให้ได้มันก็อธิบายยากนะเพราะว่าทุกคนต่างก็ต้องการทำประตูแหละแต่นี่ไม่ใช่ซีซั่นของเราที่จะทำประตูได้อย่างง่ายดายเลยเราต้องปรับปรุงในส่วนนี้เราต้องดีขึ้นกว่านี้อีกมากและเราต้องดุดันมากกว่านี้ด้วยเรามีอีกสองเกมในลีกและเรายังมีอีกเกมในยุโรปเราไม่สามารถโฟกัสแค่ยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศได้เราต้องทุ่มเทให้เต็มที่ในทุกๆเกมที่ลงสนามทุกๆแต้มในพรีเมียร์ลีกตอนนี้สำหรับเราแล้วถือว่ามีความสำคัญมากไม่ต่างกัน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ